สำหรับน้องๆที่อายุ 12 ปีขึ้นไป ต้องการเปิดบัญชีออนไลน์ วันนี้ BY Station ขอแนะนำ K e-Saving ของธนาคารกสิกรไทย ง่ายๆ เปิดบัญชียังไง ไปรับชมกันเลย สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ BY Station ค่ะ และนี่คือช่วง BY Story ค่ะในช่องของเราเนี่ยก็จะเรียกว่ามีบัญชีกับหลายธนาคารเลย แต่ว่าเด็กๆ น้องๆ หลายๆ คนเนี่ยก็เข้ามาสอบถามว่า เอออายุเท่านี้และจะสามารถเปิดบัญชีได้ไหม เปิดบัญชีประเภทไหนได้บ้างนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เราก็เลยอยากจะมาบอกค่ะว่าธนาคารกสิกรไทยเขาให้เปิดบัญชีได้ตั้งแต่อายุ 12 ปีขึ้นไปเลยนะ และที่สำคัญเป็นบัญชีออนไลน์ด้วยนะคะสำหรับวิธีการเปิดบัญชีเนี่ยก็โอ้โหต้องบอกอีกว่าง่ายมากๆ สะดวกไม่ต้องไปที่สาขาด้วย สมัครได้ตั้งแต่อายุ 12 ปีขึ้นไปนะคะ ง่ายๆ เพียงแค่ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน K Plus แล้วก็ยืนยันตัวตนด้วยบัตรประชาชนค่ะ และที่สำคัญนะคะ ไม่มีค่าบริการเปิดบัญชีขั้นต่ำ0 บาทเลย สะดวกไม่ต้องพกสมุดบัญชี และหากคุณไม่พกสมุดบัญชี เอ๊ะเราจะมีหน้าบัญชีไง ก็คือสามารถเรียกดูหน้าบัญชีออนไลน์ ได้ผ่านทาง K Plus ด้วยนะคะ ซึ่งเราก็ได้ทำคลิปวิธีการขอหน้าสมุดบัญชีออนไลน์ไว้แล้วด้วย ก็สามารถไปติดตามรับชมขั้นตอนการขอหน้าสมุดบัญชีออนไลน์ได้ สมัครง่ายนำบัตรประชาชนใบเดียวไปยืนยันตัวตนที่จุด K Check ID นะคะ เช่น อาจจะเป็นตู้ ATM เป็นธนาคารกสิกรไทยก็ได้ หรือ 7-Eleven หรือ Big C ก็ได้นะคะ ซึ่งบัญชี K e-Saving นี้ยังฟรีค่าธรรมเนียมการโอนเงิน เติมเงิน และจ่ายค่าสินค้าบริการด้วย และสามารถขอ statement ย้อนหลังได้ถึง 12 เดือนเลย แน่นอนค่ะว่าต้องทำผ่าน K Plus อยู่แล้วนะ และยังเป็นการปลูกฝังให้กับลูกของเรานะคะ ออมก่อนใช้ด้วยบัญชี K e-Saving นะคะ สมัครง่ายไม่ต้องไปสาขา แค่ชวนลูกดาวน์โหลด K Plus นะคะ เพียงเท่านี้นะคะก็สามารถที่จะเข้าไปเปิดบัญชี K e-Saving ผ่านทางแอปพลิเคชัน K Plus ได้แล้วสำหรับน้องๆ ท่านใดที่อายุ 12 ปีขึ้นไปง่ายๆเลยนะคะ หากยังไม่ได้มีสมุดบัญชีเงินฝากเป็นของตนเองเลยสักเล่มหนึ่งก็สามารถเปิดผ่าน K Plus ได้นะคะ เป็นบัญชีออนไลน์แบบไม่ต้องไปเปิดที่สาขาเลยค่ะ ฝากไว้นะคะสำหรับน้องๆที่กำลังมองหาบัญชีเงินฝากอยู่ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งลองโหลดแล้วก็ลองเข้าไปดูนะคะ ว่าสามารถจะเปิดบัญชีได้หรือไม่ หรือว่ามีปัญหาการใช้งานอะไรยังไง ก็สามารถคอมเมนต์กันมาใต้คลิปนี้ได้นะคะสำหรับวันนี้ BY Station ต้องขอตัวลาไปก่อนขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะสำหรับท่านใดที่ชอบ กดไลค์ให้เราด้วยนะคะ กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วย วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ